สะเก็ดเงินเป็นโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังชนิดหนึ่งนะคะ เกิดจากการแปรปรวนของเม็ดเลือดขาวทำให้เกิดสารที่หลั่ง มากระตุ้นเซลล์ผิวหนังให้แบ่งตัวขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ลักษณะของผื่นสะเก็ดเงินนะคะ เป็นผื่นแดงนูนขอบเขตชัด มีขุยปกคลุมนะคะ เมื่อบางทีถ้าเราเอามือไปแกะเกาผื่นอาจจะมีเลือดออกได้ บริเวณที่ขึ้นสามารถขึ้นได้ทั่วไปตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้านะคะ ก็บริเวณที่มีการเสียดสีบ่อยๆ เช่น ข้อศอก ข้อเข่า แล้วก็บริเวณก้นกบ หรือว่ามือเท้าก็พบได้ค่ะ นอกจากนี้สะเก็ดเงินก็มีรูปแบบอื่นๆได้อีกนะคะ เช่นผื่นสะเก็ดเงินรูปหยดน้ำหรือสะเก็ดเงินที่เป็นผื่นขนาดเล็กนะคะ ลักษณะก็จะเป็นผื่นสีแดงขนาดเล็กไม่เกินหนึ่งเซนติเมตรนะคะ มีขุยกระจายอยู่ทั่วตัว อายุที่มักพบสะเก็ดเงินชนิดนี้ก็เป็นอายุประมาณน้อยกว่า สามสิบ ปี แล้วก็อาจจะมีประวัติการติดเชื้อทางเดินหายใจนำมาก่อนนะคะ สะเก็ดเงินชนิดถัดไปก็คือเป็นชนิดตุ่มหนองนะคะ ชนิดนี้เนี่ยจะเป็นตุ่มหนองกระจายอยู่บนพื้นแดง อาจพบได้ทั่วตัว และถ้าเกิดคนไข้มีผื่นเยอะก็อาจจะมีไข้สูงร่วมด้วยได้ค่ะ สะเก็ดเงินชนิดซอกพับนะคะ ก็จะพบได้บริเวณ ซอกรักแร้ ขาหนีบ หรือว่าใต้ราวนมนะคะ สะเก็ดเงินชนิดนี้จะมีลักษณะเป็นผื่นนูนแดงแต่ไม่ค่อยมีขุยค่ะ ค่ะ สะเก็ดเงินชนิดแดงลอกทั้งตัวนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นพื้นแดงลอกอาจจะเป็นได้ทั่วตัวเลยนะคะ ค่ะ ชนิดสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสะเก็ดเงินบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้านะคะ ก็จะเป็นผื่นหนาบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้ามีขุยลอกได้นะคะ ยังมีอาการแสดง ที่เล็บนะคะ อาจจะมีเล็บกร่อนหรือว่าเล็บผิดรูปมี จุดเหลืองๆบนเล็บได้ หรือนอกจากนี้เนี่ยยังมีข้ออักเสบสะเก็ดเงินได้อีกนะคะ ปัจจัยกระตุ้นสะเก็ดเงินมีหลายอย่าง หมอแนะนำให้คนไข้จำบทนี้นะคะ อ้วน เศร้า เหล้า เกา อ้วนก็แปลว่าหากเรามีโรคอ้วนหรือน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น ก็จะทำให้สะเก็ดเงินเห่อขึ้นได้นะคะ เศร้า หมายความว่าหากเรามีอารมณ์วิตกกังวลหรือเครียดพักผ่อนไม่เพียงพอ สาเหตุเหล่านี้สามารถกระตุ้นสะเก็ดเงินได้ เหล้า เหล้า หากเราทานเหล้าก็จะกระตุ้นให้เกิดสะเก็ดเงินเพิ่มมากขึ้นได้ และการเกา การเกาที่ผื่นสะเก็ดเงินนี้จะกระตุ้นให้ผื่นเนี่ยเป็นมากขึ้นนะคะ
โรคสะเก็ดเงินนะคะ เป็นโรคที่พบได้ สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดนะคะ และก็เป็นโรคไม่ติดต่อค่ะ การวินิจฉัยโรคสะเก็ดเงินนะคะ แพทย์สามารถทำการวินิจฉัยได้โดยดูจากลักษณะของผื่น ร่วมกับประวัติแล้วก็อาการของผู้ป่วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในกรณีที่ผื่นมีความซับซ้อนมากเนี่ยแพทย์จะทำการตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจเพื่อ confirm การวินิจฉัย ก็บางครั้งนะคะที่เป็นกรณีพิเศษ อย่างเช่นเวลาที่คนไข้มีอาการปวดบวมหรือข้ออักเสบ แพทย์ก็จะทำการส่งตรวจเอ็กซเรย์หรือว่าเจาะเลือดเพิ่มเติมด้วยค่ะ
อืม ส่วนการรักษาโรคสะเก็ดเงินนะครับ ก็เราอ่ะต้องประเมินความรุนแรงของคนไข้ก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าความรุนแรงของโรคน้อยเนี่ยเราสามารถใช้แค่ยาทาเนี่ยก็สามารถรักษาได้ โดยที่อาจจะมีทั้งตัวยาทาน้ำมันดิน หรือว่ายาทาในกลุ่มสเตียรอยด์แต่ว่าต้องได้รับการสั่งจ่ายจากแพทย์นะครับผม แต่ในขณะที่ถ้าเราประเมินความรุนแรงของโรคเนี่ยอยู่ในขั้นปานกลางถึงรุนแรงนะครับ หมอเนี่ยก็อาจจะสั่งจ่ายเป็นยากินที่แบบกดภูมิต้านทานนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยอาจจะต้อง ดูแลโดยแพทย์นะครับ แล้วอาจจะมีการเจาะเลือดเป็นระยะระยะเพื่อดูผล ผลดีแล้วก็ผลเสียจากยาด้วยนะครับผม ในขณะที่การรักษาอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือคนไข้สามารถมารักษาด้วยการฉายแสง ยู วี ได้ครับผม ก็เหมาะกับคนไข้ที่แบบว่าไม่ตอบสนองต่อยาทาแล้วก็ยากินนะครับ หรือในกลุ่มคนบางคนที่แบบว่ามีข้อห้ามใช้ยาทาบางตัว หรือคนไข้อ่ะมีปัญหาเช่นโรคตับโรคไต ซึ่งไม่สามารถกินยาได้เนี่ยก็สามารถมาฉายแสงได้ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราสามารถนำมาใช้ได้ก็คือกลุ่มยาไบโอโลจิกครับผม กลุ่มยาไบโอโลจิกเนี่ยมันจะรักษาที่กลไกของโรคที่จำเพาะโดยตรงเลยนะครับผม ซึ่งให้ ประสิทธิภาพการรักษาเนี่ยดีมากครับผม ซึ่งในโรงพยาบาลเราเนี่ยก็มีกลุ่มยาไบโอโลจิกด้วยครับ ส่วนเรื่องการดูแลตนเองของคนไข้นะครับผม คนไข้เนี่ยก็ต้องมีวินัยในการดูแลตัวเองนะครับ ต้องคอยหมั่นทายาให้เป็นประจำ กินยาให้สม่ำเสมอ แล้วก็มาพบแพทย์ไม่ขาดนะครับผม เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราขาดยาไปเนี่ย ผื่นมันก็จะสามารถกำเริบเผลอขึ้นมาได้ครับ นอกจากนี้พวกปัจจัยกระตุ้นต่างๆ เช่นความเครียดนอนดึก หรือการสูบบุหรี่กินเหล้าเนี่ยต้องเลิกให้หมดเลยนะครับ ผื่นจะได้เนี่ยไม่เห่อออกมาแล้วเราก็จะมีสุขภาพที่ดีนะครับผม
สวัสดีค่
สวัสดี
ค่ะ สวัสดีผู้รับบริการทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคลินิกสะเก็ดเงินนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ คนแรกนี่พี่ติ๋วนะคะ เปรมใจชูดวงนะคะ อยู่ประจำคลินิกสะเก็ดเงินค่ะ
คนที่สองนะคะ น้องจีนะคะ ชื่อจิรวรรณสมหมายค่ะ
และคนสุดท้ายนะคะ ชื่อพี่อ้อนนะคะ จริญญาแก้วแทนค่ะ
ค่ะ อยากจะบอกอะไรนิดนึงนะคะสำหรับคนไข้สะเก็ดเงินนะคะ ที่โรงพยาบาลโรคผิวหนังเขตร้อนภาคใต้จังหวัดตรังนะคะ มีบริการคนไข้นะคะ รับบริการคนไข้สะเก็ดเงินในทุกวันอังคารนะคะ ช่วงเช้าและก็ช่วงบ่ายนะคะ เพื่อสะดวกในการเดินทางของคนไข้นะคะ
ค่ะ โรคสะเก็ดเงินนะคะ เป็นโรคเรื้อรังนะคะจำเป็นต้องได้รับการรักษาต่อเนื่องนะคะ อย่าลืมมารับการตรวจต่อเนื่องตามนัดนะคะทุกคน
นอกจากเราจะให้บริการในโรงพยาบาลแล้ว ตอนนี้เราขยายเครือข่ายนะคะ
ค่ะ
ไปยังโรงพยาบาลชุมชนนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด แปด โรงพยาบาลแล้วนะคะ และคาดว่าปีถัดๆไปเราจะขยายเครือข่ายไปให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในจังหวัดภาคใต้นะคะ
อืม ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะ ทั้งญาติแล้วก็คนไข้นะคะ ที่มารับบริการที่เรานะคะ จะได้เจอคุณหมอที่เก่ง แล้วก็พยาบาลที่น่ารักอย่างนี้นะคะ หวังว่าทุกคนต้องมาเจอกันนะคะ คนไข้สะเก็ดเงิน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
นี้เดี๋ยวมาคุยกับคนไข้ที่เป็นโรคสะเก็ดเงินนะครับผมว่ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลแห่งนี้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ก็รู้สึกสบายใจเยอะกว่าที่โรงพยาบาลอื่นนะคะ
ครับ ครับ
เพราะที่นี่คุณหมอเข้าใจดี พยาบาลเอาใจดีทุกอย่างและก็ผื่นก็ดีขึ้น
ครับผม
แต่ว่าต้องรักษาต่อเนื่องนะคะ
อืม คนไข้เคยรักษาด้วยวิธีไหนบ้างไหมครับ
ก็มีตายา กินยา แล้วก็ฉายแสง
ครับ
ฉีดยา
ครับผม
หลายวิธีเลยคุณหมอ
อ๋อทุกอย่างเลยนะครับ <laughs> ผม
ทุกอย่างค่ะทุกอย่าง แต่ว่าอาการดีขึ้นนะคะ
ครับ
อยากให้มารักษาที่นี่เยอะๆนะคะ เพราะคุณหมอก็ใจดี พยาบาลก็ใจดี และก็โรงพยาบาลก็สะอาด
โรงพยาบาลเราเพิ่งปรับใหม่ด้วยเนาะครับผม
ค่ะค่ะ
ครับ